อันนี้คือ chicken เหรอวะเนี่ย
อืม
อ่านี่คือชิคเก้น
กติกาคืออะไรอ่ะ
ยิงไก่ให้ตาย
แย่แย่งกันยิงไก่
แค่นั้นนะ
ก็มันจะมียิงผู้เล่นคนอื่นด้วยแล้วก็แย่งแล้วก็ช่วยกันยิงไก่
อืม
ก็เลือกเอาอาจารย์นั่นแหละจะยิงใคร
นี่แต่ไก่เกลียดหน้าไก่วะ <laughs> หน้าไก่เดอะบัตเตอร์แม่งคือแบบ <laughs> เอ้าเป็นมุมมองคนที่สามเหรอ
กด วี
อ๋อก็คือเราจะช่วยกันยิงไก่ก็ได้เราจะเก็บเพื่อนก็ได้ใช่ไหม
มาให้เก็บคนเก็บคนอ
<laughs> พูดผิด
ย่าเก็บเพื่อน
พูดผิดพูดผิดโทษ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  โอ้โหเสียงแม่ง โคตรดังเลย
ไก่เบ่งพลังไอ้เหี้ย
จะคาเมคาเมห้าอะไรเงี้ยยี่สิบต่าง
เล่นกี่ครั้งก็ไม่ชิน
โอ้ยเหี้ยสี่โอ้ยโอ้ยหูกูโอ้ย
โอ้ เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด เอฟ เจ็ด
เอฟ เจ็ด คืออะไร
เออกดเอฟเจ็ด
ลดเสียงอ่ะ
มันเป็นการลดเสียงเกมลงครึ่งหนึ่ง
อะไร อะไรอะไรพอไหวอยู่พอไหวอยู่ อีไก่ที่เหยียบมานี่สิ ไอ้
เฮีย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 ลบ
โอ้ ยอะไรวะเนี่ย What the fuck is that
โอ้คนยิงกันละ
นี่ไม่ค่อยโดนเลยไก่ ไอ้ยี่เสียบปั๊บกระฝักด้วยเหรอวะ
ไก่เฮีย เอาไก่ก็ผิดแล้วเอาเฮียหันมาหากูยายาย
ไอ้เหี้ยหันมากูด้วย เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัส
อุ้ยเฮ้ยไก่ทิ้งไอ้ดอก
กระสุนหมดไอ้เหี้ย
ไก่
กูไม่มีตัวตนไม่ต้องยุ่งกับกูกูไม่มีตัวตน
เฮ้ยไก่เดิน
หากระสุนเขียวแป๊บนึง ที่นี่มีกระสุนเขียวไหมจ๊าบ
เนี่ยเนี่ย airdrop เนี่ย airdrop
ที่มาแล้วไก่เดินมา
airdrop
เก็บ
เฮ้ยเจอละ
มามาตรง airdrop ก็ได้เนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
กู
อย่าไปเก็บ airdrop เลยมันเป็น airdrop กระสุน
ว้าวของดี อ่าได้เวลาเจอกูไล่ไก่โง่ เดี๋ยวรีแป๊บนึง
Kill the chicken dude
ว้าวมันปล่อยคามิคามิห้ามาอีกแล้ว
ไอ้นี่มันโดนคนอื่นยิง
เฮ้ยกูโดนของมายิง
เอา
เชีย
เสือกอีก
แค่เดียวแค่เดียวได้
โอ้ย ช่วยไม่ได้แล้วน่ะ เฮ้ยอย่าไก่ยิงกูอ่าจะเสือกอีก เดี๋ยวไก่จะอ่าไก่เฮีย <laughs> ไก่เฮียอ้าว อ้าวเหลือคนคนเดียวละ
เอา
ไม่ไรชุบดี
เฮ้ยเฮ้ย เออ ที่สุดแบบไหน
บนเขามีพล ซ้าย เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้โหเรียบร้อย
เอา ไม่โดด
เดี๋ยวแล้วไม่โดดล่ะ
เฟซบุ๊กอยู่
กูบอกว่าให้เล่นเกมก่อนอย่าเพิ่งมัวทำเหี้ยอะไรกัน อ่ะชิบหายแล้วไงลงงี้
เอา
ลงนี้ได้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 
ไม่ลงไปลง ไปลงกับเบอร์สี่แล้ว
ไอ้เหี้ยมันมาลงกับกู ลาก่อน
เบอร์สี่
ที่นี่มันปืนท่านหลอดทาจังก้านี่หว่า ไปไวเลยอย่าเล่นน้อยคอยนานอีกกู
ได้คอนเทนต์ละ โดดล่มตายในหมูดไก่
มึงเอาไปตัดคลิปให้กูไหมล่ะแล้วลงให้กูด้วยไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
ร้อนมากประเทศไทย
ไม่ใช่ประเทศไทยเรียกว่ากาลาแลนไอ้สัตว์ เขาคุยมีคนหนึ่งนะ
เกรงใจ
ฆ่ากูเลยเออนั่นแหละไอ้เหี้ยจะได้จบจบกัน จะปล่อยกูรอดทำครัวเลยล่ะไหนๆก็จะฆ่ากูแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย พี่ได้ไปดูน้องกูเล่นไอ้สัตว์เล่นน้อยค่อยนะคือคอนเซ็ปต์กูจริงๆไอ้เหี้ย
ไปพี่ไปยิงไก่กัน
เออ มีไงนั่นก่อนมายิงพี่แล้ว
โอเค
อยู่บนบ้านอ่ะตรงบ้านตรงข้าม
รับทราบ
เปิดเบอร์สี่เลย
บ้านกูอ่ะ บ้านขวาโคตรเหี้ย
อ๋อ ไอ้ยิงใคร ไม่มี เฮ้ยจักรยาน
อยู่ๆก็มีคนเอาของมาเสิร์ฟ
มันเอามือทำเหี้ยอะไรวะนะ
ไม่รู้เหมือนกันเอามีรถนี่หว่าไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
เออกูขับรถแทนเลยแล้ว
เอามาดิมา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  ขับรถไล่ยิงคนดีกว่าไก่ค่อยยิง
เออขับรถไล่ยิงคนละไก่ไว้ที่หลัง
ไก่ไว้ที่หลังก็ได้ไม่มีอะไรมาขัดขวางความสุขเรา
ไอ้เหี้ยแต่ถ้าไก่ยังเลือดประมาณนี้เราก็ต้องยิงกันหลายสิบนาทีเลยเนี่ยกว่าไก่จะตาย
กลัวเหี้ยอะไร
แต่ถ้าเราชนะแบบ
มึงกลัวว่ากูไม่มีคลิปเล่นเหรอไอ้สัตว์หรือว่ากลัวเหี้ยอะไร
ชนะแบบยิงคน ก็ไม่ได้ของ
ดียังไม่ได้เล่น ดีเราต้องยื่นคอนเทนต์ให้มันมาเดี๋ยว
คน คนคอนคนคอนเซ็ปต์เล่นของของกูอยู่แล้วเหี้ยเล่นน้อยค่อยนานนะ
โอ้
เออเอาหน่อยดิวะ เหี้ยเราตกไปด้วยอ่ะ
ไหนเพื่อนมึงอยู่ไหน
ชอบอ่ะ
อ่ะเหี้ยนี่ศพ
เพื่อนไปตกไปแล้ว
นี่นี่
เลือดไก่ไม่ลดเลยมึงยิงอะไรเนี่ย
ไก่แม่งถึกบึกทน
โดนบ้างปะน่ะบอส
ครัวเดิมมันถึกกว่าเดิมอีกวะ
ยิงโดนบ้างปะน่ะเฮียแต่ละคน
นะ ไปทำอย่างอื่นกันดีกว่า
เราไปยิงคนที่ยิงไก่เลยแล้วกัน
น่าสนุกกว่ายิงไก่ เห็นว่ามันยิงหน้าเราอยู่เนี่ยเราก็ใครก็ฆ่ามัน ไก่
เอาอีกแล้ว
ชิกซีล่าไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อไม่เอา
ตายแล้ว
มารถเลย โอ๊ยไกลอยู่นะ
ซ้ายมีคนพลตรงใกล้ตรงใกล้ไก่
เห็นแล้วมันมันไกลอยู่นะ นี่เดินมาก่อนเดี๋ยวตามไป
เดินแบบไหนก็ได้เฮียมึงเดินแล้วไม่กลัวเฮียเลย อะไรอีกนะ โอ
นี่
้
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนระเบิด เอาใหญ่เลยเว้ย
ขยันเนาะไก่เหี้ย
มันกูดูหนังอยู่เลยอ่ะเอาใครตายห่าวะละ
<laughs> มึงไม่เอาไหลกูอ่ะกูหนังสุดแล้วเหี้ย
เฮ้ยมาร์คมาร์ค โอ้โหปืนที่อะไรเนี่ย
โหยิงกระสุน
อ้าว
มันวิ่งมาแล้ว
ไม่ชัดเจน
มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว เราไป
เอาติดติดเอาเอาติดเอาติดเอาเอาเอาติดไก่ติด
เอาติดที่อะไรล่ะ
ติดกูก็ยิงอะเอา
เอ้ยมีคนอยู่ด้านล่าง
คนปืนอะไรวะน่ะ
เอาเอาซ้ำเพื่อนไม่ได้
จำได้หนึ่งจุดห้าวิอย่าลืมดิ
อ๋อนี่นะ
โอ้ยทำไมชีวิตมันน่าตื่นเต้นอย่างนี้เนี่ย
เหี้ยไก่มันอะไรวะน่ะ
ก็ดีที่มันติดบักอยู่ไอ้เหี้ยมันไม่เดินไปติดมัน
เอา มันหลุดแล้ว
เออไว้กันเดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้กัน อุ้ยอุ้ยทำไมปืนเคาะแม่งแรงจังวะ
มันเล่น ดี พี อ่ะแล้วมันจะเปย์ไกลได้
ทำไมดีพีมันเคาะแรงจังวะไอ้เหี้ย เข้าหัวนัดเดียวรู้เรื่อง โหขนาดนั้นเลย
จะควันวะ
ไอ้ใครแปะ
โอ
มีแฟด้เมื่อกี้มีแฟด อุ้ย
ไม่ต้องยงไม่ต้องยิงแม่งละไก่นะวัดกับแม่งเมื่อไหร่จะน็อกเลยไอ้เหี้ยตัวเคาะ
เหลือตัวบ้าน
ตัวบ้านเนี่ยมันต้องออกมาวงบีบ
เอ้ย น็อก
สวย
เหลือหลังเห็นมากูเหลือเห็นมากู กูไม่ให้ชุบ
อันนี้มึงอะไรเนี่ยมึงปรับเป็น automatic ยังไงวะไม่ได้อย่างเงี้ยนะ
มันไม่มีโหมดปืนอื่นปืนเนี้ย เฮ้ยมันจะวิ่งมาชุบตัวบ้าน เจ็บมากอยู่หินมาร์ค
มันอยู่ขวาหิน mark อะไม่รู้ไปไหนแล้ว
โง่กูนะ
โอ้ยลื่น
มันติดแฟลชตัวเองอีกสองวนไปนิดนึง สวยดิ ถอยมาเลยมึงอะ
คนก็ไม่ถึงคนนะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนโดนไก่ไล่อยู่เว้ยไอ้เหี้ยไก่มันจ้ำจ้ำจ้ำแบบต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมน่ารักที่หายเลยไอ้เหี้ย
แล้วนั่นมันวงเชี่ยอะไรวะ อ๋อวงขยายตามไก่ เหี้ยมากเลยวงไม่ขยายตามไก่ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยวงแม่งโคตรเหี้ย
มันยังอยู่หลังหินมาร์ค เอาวงเอาวงเอา
วง
เอา
เต็มที่เลยเอา
ไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเต็มที่ไปเลยสัตว์วงอย่างนี้ไอ้เหี้ย What?
ที่ทำไมปืนแม่งเคาะโหดจังวะไอ้เหี้ย โอ้ติ เหี้ยอะไรมันดูเคาะโหดได้
มันยังอยู่หินเดิมยังไม่เดินยังไม่เดิน
เออมันไม่เดินแล้ววงแม่ง
วงแม่งวิ่งไปวิ่งมาไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูเล่นพี วีพี อยู่ หัวมันโผล่อะน่ะมึงคอได้
โดน
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยแล้วเนี่ย อุ้ยเกือบ อะไรของแม่งวะได้ไก่เหี้ย
เดี๋ยวสุด
เฮ้ยรถกู
น่ากลัวที่หมายแล้วเว้ยเยอะ
หัวแตกหัวแตก
โอ้โห
เอาน็อกมันตายมันตาย
ไก่ฆ่าให้
อุ้ย ไก่ไก่ ยักษ์ไอ้
เพื่อนวิ่งตามวงก็ตอนเนี้ย อันสาบันเทิงไก่เหี้ยสไตล์ PUBG
ไอ้เหี้ยลดห้าเปอร์เซ็นต์
เพื่อนมันเยอะไปเปล่าวะ เราอีกแล้วไง เอ้าเพื่อนโดนเคาะตายห่า เรียบร้อย
ร้อย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่กูกู
เอาที่สบายใจเลยไอ้ไก่เหี้ย เลือดแม่งลดน้อยมากอะ
โอ้เหลือ เหลือหกคนตัดเพื่อนหนึ่งก็เหลือห้า เหลือห้าคนกับกับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยมาเดาอีกแล้ว อุ้ยโอ้โห
จะรู้ เชียอะไรวะเนี่ย
ไก่เหี้ย
เอ้ยมีคนอยู่นะ
สองตัว
ไอ้เหี้ยยี่
เฮ้ยขวามี เย่
รู้แล้วรู้แล้วว่ากระสุนไม่มี
อะไรวะน่ะ
กูว่านั่นไม่ใช่เรื่องดี
เอ้ย โอ้โหไอไก่เหี้ยนี่
ทำไมมันไม่เคาะโหดจังวะ นั่นไง
เออ สามตัวยี่ตีนั้น
ก็ครบแล้วพอดีป่ะวะ
ไอ้วงวงไอ้เหี้ย
วงแม่งโคตรที่อ่ะวิ่งตามไก่อย่างเดียวเลย เอาเอาเอามันวิ่งกลับไปนู่นอีกเอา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 
ปืนโดนตัวยาก ร้อยโดนสิบ
ต้องเก็บคนก่อนอ่ะไก่ที่หลังอ่ะ
โอ้ย
ไม่ไม่
ไอ้ไก่จกหัวกูนะ
มึงจะไม่มีหมวกแล้วไงก็มึงใส่หมวกอยู่
ไม่ไม่เอ้ยเยอะ
วิ่งไปนู่นอีกแล้วไอ้เหี้ย
วงหนีกู เมื่อกี้อะไรที่มันบัง เกมอะไรวะเนี่ย
นี่เล่นเกมชี้อะไรอยู่วะ
ไม่เคยรู้สึกกลัววงขนาดนี้เลย
โอ้ย
เกมเราวงแตก
มาแล้ว
โอ้
จะมาทางนี้ เอากลับไปแล้วเอาคนตีแล้ว
ต้องยิงตัดต้องยิงตัดเลือดให้มันให้มันมาหามาหาเราป่าวะทั้งนั้นนะ เฮ้ยต้องเคาะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยปืนแม่ง
ปืนต้นตีนเหี้ยอะไรมันสายจังวะ
โอ้ โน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  เอาเอาไป
อ้าวอ้าว
เอา
เอา
อ้าวโอ้ยยังไม่ได้ฆ่าไก่เลย
เอาเกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้ไก่ ยังไม่ได้ฆ่าไก่เลย
เขาต้องมาชนะ What the fuck
มันตายหมดตี้ไงมันโดนไก่ฆ่าหมดตี้เลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ What the fuck
โอ้กูยังไม่ได้ฆ่าไก่เลย
โน
เหี้ยมีตดด้วยเหรอ
มีมีมันตกไปไหนดอก
มีตัวรอเป็น airdrop
อ๋อไอ้เหี้ย